ณ ที่ราบลุ่มภาคกลางที่สมเด็จพระเจ้าอู่ทองทรงเลือกเป็นชัยภูมิเมืองตั้ง นามกรุงศรีอยุธยา นครแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่มีลุ่มน้ำสามสายมาบรรจบกัน อันได้แก่ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำลพบุรี ก่อกำเนิดเป็นแหล่งท้องทุ่งสีทอง อันมีความอุดมสมบูรณ์ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว ผู้คนอยู่ร่วมกันอย่างร่มเย็นเป็นสุข เป็นแหล่งการค้าระหว่างประเทศ โดยการใช้กระแสน้ำแห่งเจ้าพระยาเป็นสายธารนำพาชีวิตของผู้คนตลอดมา ซึ่งแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านบางปะอิน จึงทำให้ชาวบางปะอินเป็นแหล่งอารยธรรม วัฒนธรรมที่งดงาม สืบทอดมารุ่นสู่รุ่นของชาวบางปะอิน
อยุธยางามเลอค่าเมืองฟ้าอมร งามสุดงามทั่วนามขจร งามอมรลือชา เป็นราชธานีแห่งกรุงศรีอยุธยา ตั้งแต่กาลโบราณสืบมา ต่างตรึงตาฝังใจ ขยันต่างสร้างสรรค์สินทรัพย์เนืองนอง มุ่งทำดีสมดังจิตปอง แผ่นดินทองโสภี บางปะอินยลและยินซึ้งใจ พิพิธภัณฑ์ล้ำค่าเพียงใด อีกวัดพุทธไทยสวรรค์งามดี งามเด่นหนึ่งในสยาม บึงพระรามนามนั้นที่มี
เออ เออ เอย หาย เฉียบ เฉียบ น้อยๆ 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 หาย เฉียบ เฉียบ พนมหัตถ์ขึ้นนมัสการ 10 นิ้วลูกประสานเกศา ลูกจะไหว้พระพุทธที่บริสุทธิ์เลิศล้ำ ลูกจะไหว้พระธรรมเลิศล้ำ ลูกจะไหว้พระสงฆ์องค์สามารถ สาวกของพระศาสดา ไหว้พระอัฏฐมรามาธิบดินทร์ ทรงเป็นศรีคู่แผ่นดิน ราชาไหว้ครูเพลงโบราณที่สืบสานร้องต่อ ไหว้คุณแม่คุณพ่อ ยายตาจงมาเป็นมงคล สวมอยู่บนเกศา ลูกรักจะได้ว่าเพลงเอ่ย ลูกรักจะได้ว่าเอ่ยเพลงเอ่ย จงมาเป็นมงคลส วมอยู่บนเกศา มงคลมงคลนะสวมอยู่บนเกศา ลูกรักจะได้ว่าเพลงเอ่ยเอาให้เฉียบเฉียบ เมื่อสักครู่นี้อ่ะพี่ก็ได้ร้องเพลงไหว้ครูทางฝ่ายชายไปแล้วอ่ะ อยากจะได้ยินอ่ะฝ่ายหญิงร้องเพลงไหว้ครูบ้างจะได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้า
ร้องมาเลยจ้ะมาเลยมาเลย
เออเอย เชียบ เชียบ10 นิ้วลูกจะยกขึ้นต่างพานพนมลูกจะขอกราบก้ม วันทาลูกขอกราบก้ม ประนมกร จะขอไหว้คุณบิดร มารดาไหว้ครูเพลงเรือที่ช่วยเหลือเจือจุน ซาบซึ้งในพระคุณ ไหว้ หันกลับมานั่งตรงกลางจะไหว้แม่ย่านาง ไหว้ มานั่ง คมชัดถ้อยคำ วาจาขึ้นคล่องรงคล่องเหมือนอย่างกับท้องทาราให้ถูกใจท่านที่มา ชม เอ่ยให้ถูกใจท่านที่มา ชมเอ่ยขึ้นคล่องรงคล่องเหมือนอย่างกับท้องทาราคล่อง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 เหมือนอย่างกับท้องทาราให้ถูกใจท่านที่มา ชม เอ่ยเอ้า หาย เฉียบเฉียบ
ท่านช่างไพเราะซะจริงๆเอ้ยพี่ก็พายเรือมาตั้งนาน ได้ข่าวว่าแม่สาวบางปะอินเนี่ย งามงาม อยากจะรู้ว่า งามแค่ใบหน้าหรือเปล่าจ๊ะ
ใช่งามที่ใบหน้าหรือเปล่า
ไม่ใช่จ้าจิตใจก็งามนะจ๊ะ
อุ๊ย
จริงสิจ๊ะ
เออเออ เอย หาย เฉียบ เฉียบเดือน11น้ำนองเดือน12น้ำทรง พี่ก็เข็นเรือลง หน้าท่าพี่พายเรือมานาน ผ่านบ้านคนสวย พี่จะขอจอดด้วย ได้ไห ละเห็นว่าสะพานที่หน้าบ้านแม่คุณ แม่จงได้การุณ พี่คงจะพายไปไม่ตลอด จะขอจอดสักหน่อยได้ไหมแม่นกน้อย สาริกาจะไปทอดเรือลำยาวละเอาหัวขึ้นเสย จะจอดเอาหัวเกย ก็อย่าเอาหัวเทียบไปหน่อยแล้วจะถอยออกมา แม่คุณจะคิดค่าท่าเท่าไหร่เอ่ย แม่คุณจะคิดค่าท่าเท่าไหร่เอ่ย เอาหัวเทียบไปหน่อยแล้วจะถอยออกมา ไปหน่อย ไปหน่อยแล้วจะถอยออกมา แม่คุณจะคิดค่าท่าเท่าไหร่เอ่ย เอาห้าให้ เฉียบ เฉียบ
เอย หาย เฉียบ เฉียบ ได้ยินสุนทรเขามาวอนประวิงแม่ตัวนางน้องหญิง ไม่รอช้า จะต้องร้องเล่นออกไปเป็นทำนอง ได้ยินหนุ่มเขามาร้อง เรียกหา แน่โกกาพี่พายเรือมา วันยังค่ำคงคอแห้งหิวน้ำ ใช่ไหมล่ะ จงรอฉันก่อนพักผ่อนให้สำราญ เชิญไปนั่งที่หัวสะพาน ริมท่า จะรับเรียกขึ้นมาบนบ้าน จะกลัวจะเสียชาติ ชายคารอคอยน้ำข้าวที่ฉันจะเอาลงมา ฉันรองรินเอาไว้ท่าพี่เอ๋ย
รองรินเอาไว้ท่า
เอ้ยพี่เอ๋ย รอคอยน้ำข้าวที่ฉันจะเอาลงมา น้ำข้าว น้ำข้าวที่ฉันจะเอาลงมา ฉันรองรินเอาไว้ท่าพี่เอ๋ย ท่าให้เฉียบ เฉียบ
ตัวพี่นั้นมาจากอยุธยา
ใช่
เดี๋ยวพี่จะกล่าวความเป็นมาของอยุธยาให้น้องฟังนะจ๊ะ
ใช่ จะกล่าวให้ฟังนะจ๊ะ
เออ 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 เอย หาย เฉียบ เฉียบจะกล่าวกับจับความถึงการตั้งถิ่นฐานในแถบลุ่มแม่น้ำ เจ้าพระยามาบรรจบโอบล้อมอยู่รอบเกาะคูเมืองมี ความเจริญรุ่งเรือง
มีแม่น้ำสามสายไหลมาหลายหลากทั้งลพบุรีป่าสัก จบโอบล้อม
รอบเกาะ
คูเมืองมีความเจริญรุ่งเรือง
ลอยลำเรียงรายมาค้าขายจากต่างแดน จอดกันขนาบแน่น
เรือลำสำเภายาวใหญ่ใบสั้น อีกทั้งเรือกำปั่น ก็มาลอยลำเรียงรายมาค้าขายจากต่างแดน จอดกันขนาบแน่น ริมทาง
วาอาวา
ส องค์ปราสาทราชวังทั้งเจดีย์พระปรางโสภา เมืองบุรีศรีอยุธยาดุจดังเทวามาสร้างเอ่ย นามดังเทวาเอ๋ยสร้างเอ่ย นามเมืองบุรีศรีอยุธยา บุรี บุรีศรีอยุธยาดุจดังเทวามาสร้างเอ่ย เอาหายเฉียบ เฉียบ
พี่ก็ได้กล่าวประวัติความเป็นมาของอยุธยาเมืองพี่ไปแล้ว
กล่าวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พี่ขอให้น้องพาเที่ยวและกล่าวประวัติความเป็นมาของบางปะอินได้หรือไม่
ได้ไหมจ๊ะ
ได้สิคะพี่
โอ้ย จัดมาเลย
เออ เออ เอย หาย เฉียบ เฉียบ จะเกริ่นก่อนการกำเนิดเกิดบางปะอินให้พี่ชายได้ยิน ถึงที่มาพระเอกาทศรสทรงพระยศอุปราช ทรงเสด็จทางชลมารค ล่องมาแล้วมาถึงเกาะย่านน้ำ นามบ้านเลน ลมพายุก็ซัดเอน เพตราพายุลูกใหญ่เข้าซัดโครมล่มเรือ ด้วยเมฆฝนก็คลุมเครือ ทรงว่ายน้ำมาขึ้นยังฝั่งนั่งบนเกาะ เป็นจังหวะประจวบเหมาะ เวลาทรงประทับกับชาวบ้านเจ้าถิ่น พบหญิงสาวนามว่านางอิน ทรงแล้วเกิดความพอใจในตัวนางยิ่งนัก จึงผูกสมานสานสมัคร ปักอุราเป็นบาทบริจาริกา เกาะนี้จึงได้ชื่อว่าบางปะอินเอ่ย เออ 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 เอย หาย เฉียบ เฉียบ จึงชักชวนพี่ยามาเที่ยวที่บางปะอิน มาได้ยลได้ยิน สิ่งงามตาตั้งแต่เหนือจะล ใต้ที่ท่องเที่ยวก็หลายหลาก น้องไม่อยากจะพูดมาก เชิญมาละมาจับกุ้งจับปลาที่ท่าน้ำบ้านน้อง อยากให้พี่ได้มาลอง ลองจับปลา แล้วหากพี่มาทางเหนือ พี่เผื่อต้องแวะที่นี่ ตลาดกงโค้งมีของดี นะพี่จ๋า อย่าลืมแวะเซลฟี่ที่สถานีรถไฟบางปะอินตรงนี้ยังไง ไม่ไกลนะพี่ต้องนั่งกระเช้า ถึงจะข้ามไปได้ ถือว่าเป็นไฮไลท์ ในมาพระอุโบสถงาม งดแบบโกธิก แบบโบสถ์คริสต์คลาสสิก จะมาได้รับอาหารตา เชิญมาชิมอาหารท้อง รักบางปะอินนั้นมีของ อิ่มแล้วก็เดินเลาะมาท้ายเกาะ เดินไม่นานเงยหน้าชมประภาคาร สุดเสียดฟ้า หากพี่เที่ยวมาเหนื่อยจนโซซัดโซเซ เชิญมาพักที่โฮมสเตย์เจ้าพระยา สุดท้ายนี้อยากชวนมาศึกษาวัฒนธรรม วิถีชีวิตริมน้ำเจ้าพระยาเอ๋ย สุดท้ายนี้อยากชวนมาศึกษาวัฒนธรรม ชวนมา ชวนมาศึกษาวัฒนธรรม วิถีชีวิตริมน้ำเจ้าพระยาเอ๋ย
เอา
หายเฉียบ เฉียบ
เฮ้ย นี่ก็ใกล้เวลาจะพลบค่ำแล้ว
ใช่ ใกล้เวลาพลบค่ำแล้ว
ท่าน เราคงต้องกลับแล้ว
ใช่ คงต้องกลับ
แม่นาง พี่คงต้องกลับก่อนนะ
ใช่ พี่คงต้องกลับแล้ว
นะจ๊ะพี่
ได้จ้า เออ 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 เงย หาย เฉียบ เฉียบ ว่ากันใหญ่เอ้ย ใส่กันเกลียวหยุดไว้ประเดี๋ยว น้องอย่ามาเที่ยวบางปะอิน คิดถึงยุพินจริงแท้ สองตาพี่ก็แล จำลากล้ำกลืนลาสาวพี่ต้องเศร้าโศกี แม่นงครานนารี นางฟ้าวันหลังครั้งใหม่เราต้องได้พบหน้า พายเรือขยับมารับผ้าห้อยบ่า รอเวลาพบเห็นจองเป็นคู่ว่า อยากอยู่กับน้องแต่จำต้องจะลา ลาทั้งน้ำตา น้องเอ๋ย ลาทั้งน้ำตา เอ๋ยน้องเอ๋ย อยากอยู่กับน้องแต่จำต้องจะลากับน้อง กับน้องแต่จำต้องจะลา ลาทั้งน้ำตา น้องเอ๋ย เอาหาย เฉียบ เฉียบ
เอ เอยเฉียบ เฉียบด้วยถึงกำหนด หมดสนุก แต่ยังมีความสุข คิดถึงชายหัวใจน้องแทบขาด ต้องแรมร้างนิลา ตัวไกลใจเหงาแสนโศกเศร้า ดวงแดนส่องตาก็แลแล จะจากกันแล้วก็อย่ามาลืมกัน เพราะทูนหัวของฉัน วันหน้าฟ้าใหม่จะไปเที่ยวกันอีกสักครั้ง หากพี่นี้ยังตั้ง วันหลังครั้งใหม่เราต้องได้พบกันนะ น้องพายเรือขยับมารับผ้าห้อยบ่า จะเอาผ้าไหมเอาไปไว้ดูต่างหน้า น้ำตาไหลหลั่งเอ้ยอย่าสั่งลา และพี่จ๋าน้องลาก่อนเอ่ย พี่เอ๋ยน้องลาก่อนเอ่ย น้ำตาไหลหลั่งเอ้ยว่าสั่งลา ไหลหลั่งไหลหลั่งเอ้ยว่าสั่งลา และพี่จ๋าน้องลาก่อนเอ่ย พี่เอ๋ยน้องลาก่อนเอ่ย
เอาหาย เฉียบ เฉียบ น้อย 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 หาย เฉียบ เฉียบ